โนนิโต โดแนร์ จูเนียร์เชื่อว่าคาเนโล บิววอลเกิดขึ้นยาก โดยทางโนนิโต โดแนร์เชื่อว่าคงเป็นเรื่องยากมากสำหรับซาอูล คาเนโล อัลวาเรซที่จะพบกับดิมิทรี บิวอลอีกครั้ง ด้วยพิกัด 168 ปอนด์หรือ 175 ปอนด์ โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่าการต่อสู้ที่ 168 ปอนด์มีความแตกต่างอย่างมากจากพิกัด 175 ปอนด์ โนนิโต โดแนกล่าวในการให้สัมภาษณ์ในช่อง YouTube Fight Hub TV ผมคิดว่าคาเนโลไม่มีทางเลือก เพราะบีวอนั้นใหญ่เกินไปสำหรับซุปเปอร์มิดเดิลเวทเช่นกัน โดยทางซาอูลและบีวอนั้นพบกันเพื่อชิงเข็มขัดรุ่นไลท์เฮฟวีเวทของ WBA เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2022 แต่คาเนโลดูเชื่องช้าและถูกบิวอเอาชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์ด้วยสกอร์ 115 ต่อ 113 3 เสียง หลังจากการต่อสู้ในครั้งนั้น คาเนโลสารภาพว่าเขาได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในค่าย ซึ่งไม่อนุญาตให้เขาทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการชก ในที่สุดซาอูลก็พ่ายแพ้ในครั้งที่สองในการชกอาชีพของเขา และไม่สามารถครองตำแหน่งแชมป์โลกพิกัด 175 ปอนด์ได้ จนถึงตอนนี้คาเนโลเป็นหนึ่งในสองนักชกเม็กซิกันในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์รุ่นไลท์เฮฟวีเวทได้ แต่ต่างจากบิวอลเขาได้ไต่อันดับตลอดอาชีพการค้ากำปั้นของเขา ในการชกครั้งล่าสุดของคาเนโลเขาตัดสินใจกลับไปชกที่พิกัด 168 ปอนด์เพื่อขึ้นชกกับเกนนาดีโกลอฟกิน และเขาก็ได้รับชัยชนะโดยมติเป็นเอกฉันท์เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา หลังจากการชกคาเนโลก็สารภาพว่าเขาได้รับบาดเจ็บที่มือซ้าย ซึ่งเขาต้องรับการผ่าตัด ซึ่งทางโนนิโต โดแนจูเนียร์กล่าวต่ออีกว่า ผมคิดว่าซาอูล คาเนโลควรพักและรักษามือของเขา เขาไม่ควรกลับไปทันที แต่ถ้าเขากลับมา เขาสามารถไปชกกับซูโด รามิเรส แต่จริงๆแล้ว เดวิด เบนาบิเดสคือคนเดียวที่ผู้คนอยากเห็นการชกของพวกเขา คาเนโลเองไม่มีทางเลือกชกกับบิววอลตามการให้สัมภาษณ์ของโนนิโต โดแน สำหรับตอนนี้ยังไม่มีข่าวว่าซาอูล คาเนโลจะสามารถกลับมาเลือกคู่ชกรายต่อไปได้ แม้ว่าทางบิววอลจะกล่าวว่าความฝันของเขาคือการไปชิงเข็มขัดกับทางอาเธอร์ บิเทอร์บิเยฟ แต่บิววอลก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะลงไปชกที่รุ่น 168 ปอนด์นั่นเอง